สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกองหน้านะครับโนหนึ่งนะครับ ใน part ของ TOTS นะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นั่นก็คือเขาคนนี้เลยนั่นเองนะครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
โดยเบนเซม่าครับจะอยู่ช่องที่ 30 นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะดำเนินเดินไปหาเบนเซม่าไปเลยนี่ครับอ่ะเคมมาก่อนแล้วกันนะครับ มาไม่ต้องลุ้นแล้วนะออกเป็นเบนเซม่าแน่นอน โอ้โหสีทองอร่างฉางเลยนะครับ striker ครับ เรอัลมาดริดครับ จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือคิงคาริมนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยว save รูปไว้ก่อน โอเคอ่ะไปว่าแล้วเดี๋ยวเราไปลองคิงคาริมกันเลยนั่นเองนะครับ โดยคิงคาริมเบนเซม่านะครับ ก็จะเป็น work rate เป็นกลางๆนะนานๆจะเห็นแบบกองหน้าที่จะเป็น work rate กลางๆแล้วจริงๆคาริมเบนเซม่าครับเขาเหมาะที่จะเป็นแบบ CF มากกว่านะเหมาะกับตำแหน่งนี้มากกว่านะครับ แต่ว่าก็ลองดูครับลองดูไหนๆก็ทำเป็น striker ออกมาแล้วก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ ดูซิว่าจะไหวไหม กับแผน 5-2-2-1 ฮะ
Surface and a vibrant atmosphere. It has all the ingredients for a really exciting game.
โอ้โห กุลิต
Keeping it on the ground, slightly off target, however.
พาไปหนึ่งครับ อ๋อ นี่ไงเบนเซม่า จะดูว่าลงมารับเยอะไหมลงมาเยอะอยู่นะ ดูดิ ลงมาเยอะอยู่นะ เนี่ยครับเบนเซม่าลงมาต่ำอยู่นะ เผลอๆต่ำกว่าปีก ครับแต่ว่าก็วิ่งเร็วอยู่นะ เนี่ยครับวิ่งเร็วอยู่นะ เดินอีกครับเดินอีก เฮ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้อดเลย อดโชว์เลยแต่ว่าลงไปต่ำอยู่นะฮะลงไปต่ำอยู่ครับทุกคน แต่ก็รีบขึ้นมาอยู่นะ ขึ้นเร็วลงเร็ว
But really sticking to their task defensively. Advantage Spurs. Karim Benzema. Really bright looking attack.
เฮ้ย โอ้ โอ้หมุนผิดชีวิตเปลี่ยน อดเลย จริงๆควรจะเป็นประตูไปแล้วนะเมื่อกี้ ไปหมุนซ้ำซ้อนเพื่อ คือจะจริงนะแต่มันมือแบบคงแบบไปโดนทีนึง แต่ว่าการแบบ เขาเรียกว่าเรทของเขาก็ถือว่าโอเคนะ โอ้ ว่าโรนัลดินโญ่จะอยู่คนเดียวเลย โอ้ไม่ทันว่ะ <laughs> อ่ะหมดเวลาก่อนฮะเดี๋ยวไปลุ้นกันในครึ่งหลังต่อนะครับ ก็มีโอกาสหลายจังหวะนะครับที่แบบอยากจะจบสกอร์นะแต่ว่าแบบ นะ บางทีจังหวะเราแบบกดไม่ดีเองแหละนะครับ แต่ว่ามีหลายหลายจังหวะนะครับในเรื่องของ work rate ก็พี่ว่ากลางๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ด้วยความที่เขาอาจจะลงมาต่ำก็จริงแต่ว่า ในเรื่องของการเติมเกมมันก็เติมเร็วอยู่นะเนี่ยครับเห็นไหมแป๊บเดียววิ่งไปละเนี่ยเห็นไหม วิ่งไปเร็ว ไม่ได้มีปัญหานะ work rate กลางๆเนี่ย อันนี้คือหน้าเดี่ยวนะ โอ้เดอะบอย เฮ้ย
Benzema. Ruud Gullit. Al-Owairan. Well, doesn't have to do it on his own. Can he put them in front?
หนึ่งทีโอเคอ่ะมาแล้วครับ จังหวะนี้ครับสเต็ป นิดหน่อยนิดหน่อยครับโอ้โห นี่ เรียบร้อยไปครับ ในเรื่องของการยิงไม่ห่วงนะ คือคมอยู่แล้วครับกองหน้าพวก113 114ทุกคนอ่ะมีความคมอยู่แล้วนะครับ work rate กลางๆก็ดูไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่ถ้าสูงๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาเพราะว่าลงไปต่ำเกิน แต่กลางๆก็โอเคนะ แต่ก็เหนื่อยเร็วเหมือนกันเนี่ย มูระ เฮ้ยเบนเซม่าเบนเซม่า ใจเย็นเพื่อนโอ้ <laughs> ลูกนี้ คอสไปไม่ถึงเลอาครับโดนตัดบอลได้ก็เรียบร้อยไปเลยครับ รู้สึกว่าจะเหนื่อยแล้วนะริวันโดอ้าวสวยละริวันโดเรา ไม่ได้ train ด้วยริวันโดนี้ ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นด็อกบาวะ เฮ้ย โอ้ สับขาหลอกแบบเหมือนไม่หลอกอ่ะ อ๋อ โอ้ย จากจะยิงเข้าเป็น จะเสียประตูลูกเพราะลูก corner หรือเปล่าเนี่ย ริวาโดครับไปครับเก็บตกไหมเก็บหมดไหม โอ้จบแต่จบไปก่อน โอเคครับเกมที่2ฮะ เจอกับแจ็คกี้1998ครับเป็น 4-4-2 ครับ 4-4-2 ครับ ส่วนลิเวอร์พูลก็มาด้วย 5-2-2-1 ครับให้สังเกตเบนเซม่าให้ดีๆแล้วกันนะครับ ในเกมเมื่อกี้นะมีจังหวะหลายๆจังหวะนะครับที่แบบว่าจบไม่ได้เองนะไม่คมพอเองนะครับ มีหลายจังหวะมากๆนะมันกดแบบพลาดไปเยอะนะครับ ดูซิเกมนี้จะดีขึ้นไหมนะ
Ronaldinho. Lewandowski. Good tackle, take it away. And the referee blows for a foul.
อ้าวฟาวเฉย เฮ้ย โอ้โห แล้วปัดเข้าด้วยนะเมื่อกี้ ซีแมนปัดไม่ออกครับ
So action underway again, and the onus is certainly on England to find a reply now.
อึ๊บไม่ถึง
Excellent assessment of the situation at the back. Gianluca Zambrotta. Gullit.
ครับ
Karim Benzema.
เบนเซม่าเปลี่ยนแกนไปนิดนึงฮะ ลูกนี้เบนเซม่ามาครับผมโอ้โหใช้ได้เลยครับ จ่ายให้เพื่อนแล้วก็ไปวิ่งไปรอนะครับนี่ครับเบนเซม่านะไม่มีปัญหานะในเรื่องของ work rate พี่บอกเลยการันตีได้เลยว่ากลางๆไม่มีปัญหาครับ
And then what a finish by
หลายคนอาจจะกังวลใจ
Just seems to have a great understanding
แต่ถ้ายิงกับพี่ได้2เกมซ้อนนี่ก็คือถือว่าไม่ธรรมดาละ ถือว่าโอเค
Maldini. Didier Drogba. Patient enough build-up. Can they carve
การินชาครับการินชา เอาไงดีการินชาโดนตัดจนได้ครับ
Challenge. And unable to keep the ball. Gullit. Vieira. Ronaldinho. Ruud Gullit. Moving the ball nicely. Looking for that final pass.
เตโอไม่ผ่านเฉยเกี่ยวได้เฉยอะ
Gullit. Benzema.
โอ้โหลูกนี้ ได้ลุ้นนะ <laughs> ก็แบบตั้งป้อมนานเกินไปหน่อย เดอริกครับแหมไม่ได้ครับ เฮ้ยเดอเฮ้ยคนไหนตกลงใครเดอริกคนไหนชอบยังไงอะไรยังไง ตะไบไข่ผ้าไหม
Went in strongly, decisively.
And he has options available.
ฮะ ไม่ล้ำใช่ไหมไม่ล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำโอ้โหสีแม่ต่อยบอลมาอย่างนี้เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห ไม่ได้วะ
Referee says corner.
เอาสุดท้ายก่อนที่จะ หมดครึ่งแล้วครับโอเคไปโอเคครับในครึ่งหลังก็เปลี่ยนเอาเลอาเข้ามาแทน โรนัลดินโญ่ครับ เสริมความสดชื่น นิดหนึ่ง
Theo Hernandez. Lewandowski. Drogba. Giving the ball away.
นะครับ
Benzema. Ruud Gullit.
ไปที่เรอาครับมีใครเติมมาไหมมีคนเติมมาหนึ่งครับโอไวรัสหรือเปล่าไม่ได้ครับ
And he did what he had to do defensively. Karim Benzema.
ไปครับเบนเซม่าครับ
Finish this.
มาจังหวะนี้โอ้โหอย่างสวยนะครับจังหวะนี้ครับหมุนตัวยิงครับผม หมุนตัว แล้วก็ยิงไปครับ2 เกม3 ประตูก็ไม่ธรรมดานะส่วนตัวก็คิดว่าพี่ว่าโอเคเลยอะ
Treated to 4 goals, 3-1 the score.
คือมีความคล่องเหมือนกับมีความผิวความคล่องกว่าด็อกบาร์นะความรู้สึกนะคือแบบ เวลาเขาจะแบบ หมุนตัวหรือว่าพลิกบอลอะไรพวกนี้เขาจะแบบเร็วกว่าด็อกบาร์นะครับความรู้สึกนะ อ้าว ไม่เหลืองเฉย เอาตรงกลางแล้วก็ไม่รู้จะ ตรงไหนดี <laughs> เรื่องวัยรุ่นของวัยรุ่นเยอรมันครับเมื่อกี้เดลิกไปครับ
Just one behind now, and you really sense the momentum may be with them. Well-timed tackle. Patrick Vieira. Now we're inside the final 15 minutes.
ไปแล้วครับลูกนี้ครับ คอร์สมาอย่างนี้โอไวแล้วนะแม่ไม่ดึงครับ เฮ้ยเปิดตีทำไมเลยอย่างนี้ล่ะ เปิดตีทำไมเลยอย่างนั้นนะ
Now in the dying embers of the game, it looks as though the visitors have done enough. Stuart, your assessment.
มาครับลูกนี้โอ้โห โอ้ไม่นี่ คือแบบคิดดูเลยนะเนี่ย โอ้โห เดอริกก็เดอริกนะฮะขาตายเหมือนกันเหรอวะ มีการเปลี่ยนตัวนะครับในนาทีที่83ครับ คือไม่คิดว่าเดอริกจะไม่กระโดดนะเอาจริงๆนะคือ วางแผนไปเรียบร้อยแล้วครับคิดว่าเดอริกน่าจะกระโดดอะไรประมาณนี้ครับ
Might be able to produce from this position.
โอ้โห เลยเอาลูกนี้ อดเลย
And he'll be disappointed.
<laughs>
Time, a minimum of 1 minute.
1 minute ครับ one minute ครับโอเคอ่ะถือว่าสอบผ่านนะเบนเซม่าพี่ว่าสอบผ่านครับผมโอเคครับหลังจากที่เราใช้มาเมื่อกี้นี้ครับก็ให้ความรู้สึกว่าเบนเซม่าเป็นตัวที่เหมือนกับว่าตรงนี้ครับทุกคนหลายๆคนอาจจะติดในเรื่องของ work rate กลางๆนะแต่จริงๆแล้วไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ครับถือว่าโอเคนะครับถือว่าพี่ว่าสอบผ่านนะครับคุณสมบัติของเขาก็จะมีในเรื่องของความเป็นผู้นำยิงปั่นโค้ง playmaker ยิงไซก้อยแล้วก็เล่นเพื่อทีมนะครับหลายๆจังหวะที่เราจะเห็นว่าเบนเซม่าเนี่ยลงมาเล่นเพื่อทีมเยอะมากๆครับก็เหมือนกับเป็น playmaker หรือว่าเป็น false nine อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับพี่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวที่โอเคตัวหนึ่งนะครับในเรื่องของ stat นะครับกองหน้าตัวต่ำนะก็skill boost ที่เพิ่มมาก็จะเป็นความเร็วในการวิ่งพลังการยิงการหาพื้นที่นะครับการทำประตูนะครับแล้วก็ความคล่องแคล่วว่องไวอ่ะก็มีหน้าละถึงดูแล้วแบบมีความคล่องแคล่วมากกว่าด็อกบาร์ มีตรงนี้เข้ามาเสริมให้นั่นเองครับนะในส่วนของใครที่เติมพาร์ทเบนเซม่าพี่บอกได้เลยครับว่ารับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับในส่วนของเบนเซม่าเนี่ยสามารถที่จะยืนตำแหน่ง striker ได้ดีแน่นอนนะฮะอาจจะมีลงต่ำบ้างนะแต่ว่าในส่วนของการวิ่งเข้ามาเติมเนี่ยเขาเติมได้ดีนะครับนะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่EP หน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ